สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ไร่มันสำปะหลังของคุณลุงเก่งกาจนะคะ เดี๋ยววันนี้มาสัมภาษณ์แล้วก็ มาดู <laughs> ผลลัพธ์ จากที่ลุงใช้ปุ๋ยของเรานะคะ คุณลุงใช้ตัวนี้เนาะ
ครับ
คุณลุงแนะนำชื่อ
636
คุณลุงนิดนึงนะคะ
ผมเก่งกาจแก้วมีครับ
เพื่อ
ใช้ปุ๋ยเคมีใช้ปุ๋ยอินทรี
อิ นทรีย์เคมี
ย์เคมี636
636ตัวนี้นะนี่ใส่ได้ทุกพืชนาข้าว
636 ใส่ได้หมด
อ้อยมันสำปะหลังข้าวโพดถั่วเขียวยางพาราปาล์ม ต้นไม้ทุกอย่างพืชทุกอย่างได้หมดนะคะ แต่ว่าคุณลุงใส่กับมันสำปะหลัง แล้วก็
ตอนนี้ฉีดทางใบ
เอาปุ๋ยน้ำนะปุ๋ยน้ำฉีดใบ
ปุ๋ยน้ำฉีด
นะคะอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าคุณลุงใส่ไปได้ กี่วันแล้วเนาะตัวนี้เลยนี่ฝั่งนี้เป็นอย่างนี้นะ ตัวนี้เลยสวยๆนะที่ท่าตูมเรามีปุ๋ย หลายตัวแต่คุณลุงเลือกใช้636นะ25 กิโลเอาไว้ เดี๋ยวมาดูนิดหนึ่งนะคะคุณลุงอันนี้ลุง พันธุ์อะไรคะลุง
ท่านเกษตรศาสตร์
เกษตรศาสตร์ชื่อเกษตรศาสตร์เนาะ พันธุ์เกษตรศาสตร์อ่ะ อายุกี่เดือนแล้วคะคุณลุงมันเนี่ย
4 เดือน
มัน4 เดือนเนาะ4 เดือนนี่หัวออกยังลุงตามหลักการ
ตั้งแต่ มีนา กลางมีนา
มีนา
กลาง
เมษา
มีนา
พฤษภา มิถุนา3 เดือนอันนี้ กรกฎาวันนี้เรามากันเนี่ยวันที่12
มี นา
กรกฎา
พฤษภามีนา ใช่ไหมต้นมีนาใช่ไหม
ลุงมาเอา
ฝนปีนี้ฝนมันตกแรงแต่เดือน 3ใช่ไหม
วัน3
มีนา ตกไวออก
ค่ะ
ตกไว
ลุงใช้กลางมีนา
มีนา เมษา
65มีนาเสร็จกลางมีนา แล้วก็มาเมษา พฤษภา มิถุนา วันนี้วันที่12 กรกฎาคม 65พรุ่งนี้เข้าพรรษา
4 เดือน ใช่ไหม
กตีซะ ลุงมีนาใช่มีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาเอามัน4 เดือนตี 4 เดือนเนาะ
มา 4 เดือน 4 เดือน
4 เดือนครึ่งเดือนชนครึ่งเดือน นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า4 เดือนเนี่ยเอาสูงประมาณนี้คุณลุงถูกใจไหมคะ
ถูกใจ
ถูกใจเนาะ
ครับ
คุณลุงก็ใส่ปุ๋ยเอาวิธีใส่ปุ๋ยของคุณลุงหน่อยค่ะคุณลุงใส่แบบไหนบ้างตัวเนี้ย
นี่แต่ หว่านรองพื้นเลย
หว่านรองพื้น
ครับ
ก็คือลุงไถไป1 รอบ
แล้วก็หว่าน
ไถหญ้าใช่ไหม
ไปหนึ่งรอบแล้วก็หว่าน
ไถค่าหญ้าไปรอบนึง
ถ่ายยกร่องหว่านลงพื้นก่อนเลยแล้วก็ถ่ายยกร่องเลย
แล้ว อ๋อแล้วก็ยกร่องจะปลูก ลุงก็ปลาหว่านปุ๋ยตัวนี้ก่อน พอหว่านตัวนี้เสร็จปุ๊บลุงก็ยกร่องเลยแล้วก็ปลูก ทีนี้ปลูกความห่างลุงห่างแค่ไหนคะ ห่างกี่เซนเดี๋ยวกล้องมาดูใกล้ๆเลยป่ะ ให้คุณลุง present ให้ดูหน่อยนี่
60 เซน
ลุงปลูกห่าง 60 เซน
นี่ 60 เซน นี่60 เซน
60 เซน60 เซนห่าง60 60 60คือแปลงลุงสวยดีเนาะหญ้าไม่มีเลยนะลุง แต่จะเห็นว่าบางตอนเนี่ยบางต้นเนี่ยก็จะมีใบหงิกนิดนึง
ใบหงิกเพราะมัน พันมันมาหงิก
อ๋อพันธุ์เขาเป็นอย่างนี้เนาะ อ๋อ แล้วคราวนี้ปุ๋ยตัวเนี้ยมันจะทำให้พืชแข็งแรงลุงสมมติว่าถ้าลุงไม่ได้ใส่ปุ๋ยตัวเนี้ยลุงคิดว่าใบหงิกเนี่ยมันจะ ยังไงมันจะเป็นแค่นี้หรือมากกว่านี้หรือไม่เป็นเลย
มันก็เป็นแค่นี้แหละมันก็หมดแล้ว
ไม่ถ้าไม่ใส่ปุ๋ยตัวนี้นะลุง
อ๋อมันเป็นใส่ไปไม่ใส่ปุ๋ยตัวนี้มันก็เป็น
คิดว่าจะหงิกกว่านี้ไหม
มัน
น่าจะหงิกเยอะกว่านี้ไหม
หงิก แต่ถ้าใส่ปุ๋ยตัวนี้ถึงมันหงิกแต่มันก็
อืม อืม
จะทำให้งาม
อืม
ถ้าไม่ได้ใส่ปุ๋ยใบหงิกมันก็จะไม่ต้นไม่สวยต้นไม่งามด้วย
อ๋อต้นไม่งาม
ถ้าใส่ปุ๋ยดีๆมันก็งามดี
อ๋อใส่ปุ๋ย
แล้วฉีดยาด้วยมันก็ต้นมันก็ทำให้
ปุ๋ยแล้วลุงก็ฉีดปุ๋ยน้ำตัวนี้
บาง ตัวนี้ด้วย
ลุงทองแล้วก็ปุ๋ยเม็ดทีนี้ลุงใส่ปุ๋ยเม็ดเนี่ยค่ะลุง ไร่หนึ่งลุงใส่ไปสัดส่วนการใส่อะค่ะ กระสอบหนึ่ง
ก็สอบหนึ่ง
ไร่หนึ่งลุงใส่เท่าไหร่หรือเท่าไหร่
ก็ ไร่หนึ่งก็ต่อกระสอบอ่ะ เพราะว่า
กระสอบละ1 ไร่
17 ไร่เรากะไม่ถูกเราก็สั่งมา20 ลูกเลย
อ๋อ
เพราะมันกะไม่ถูกวันนั้นมันกะไม่ถูกหรอก
ทั้งหมดเนี่ยคือ17 ไร่
จะหวานให้ กระสอบ
แต่ลุงใส่ไป20หมด17 ไร่นี่นะ
17 ไร่7ไร่
ก็ตีซะว่ากระสอบ กว่าๆเนาะเพราะว่าลุงกะไม่ถูก
กับ กะไม่ถูกใครจะไปกะถูกได้
ก็
มัน แล้วจะจ้างดินเป็นกิโลเหมือนกันก็จะกะถูก
เอาง่ายๆเนาะคือแปลงนี้ทั้งแปลงเลยลุงปลูก17ไร่ แต่ว่าใส่ปุ๋ยไป20กระสอบ
20 กระสอบ
เลยทีนี้เดี๋ยวมาดูความรู้สึกลุง ไอ้เท่าที่ลุงมองเห็นอย่างเงี้ยเอาให้กะเล่นๆนะลุง คิดว่าน่าจะได้หัวดีไหมลุง
ก็ปีนี้น่าจะได้หัวดี
น่าจะเนาะ
นะเมื่อปีกายก็มันก็หัวดีแต่มันล้ม
มันล้มแต่ปีนี้ไม่ล้ม เดี๋ยวกล้องแพนดูใกล้ๆหน่อยนะคะนี่จะเห็นว่าดินมันก็ แตกนิดๆอยู่เนาะเดี๋ยวเราไปดูไปทางโน้นด้วย มัน4 เดือน4 เดือน เคมี มันพันธุ์เกษตรอย่างเดียวหรือเกษตรศาสตร์
เกษตรศาสตร์นั่นแหละเขาเรียกเกษตร
พันธุ์เกษตรศาสตร์
พันธุ์เกษตรศาสตร์นั่นแหละเขาเรียกพันธุ์เกษตรศาสตร์
เดี๋ยวดูตรงนี้นิดนึง พันธุ์เกษตรศาสตร์ แล้วก็ใช้ปุ๋ย636ของเรา ปลูกไป20ไร่เอ้ย17ไร่17ไร่ใช้ไป20กระสอบ คุณลุงถ้าจะขอคุณลุง เจาะดูนิดหนึ่งอย่างเงี้ยได้ไหม
ได้
งั้นเดี๋ยวเจาะดูหัวค่ะลุงอ่ะ เนี่ยดู แบบ เอาตรงไหนก็ได้ค่ะลุงเอาตรงโน้นใช่ไหม
เอาที่เจาะ เอาที่เจาะ
ตัวนี้เลย มันก็แตกดีเหมือนกันเนาะ เสมอกันดีอ่ะมันของลุงเสมอดี เสมอดี นี่ อย่างนี้เลยปุ๊บ
เอาต้นที่มันไม่ค่อยเป็นโรค มันจะสมบูรณ์ มันจะเป็นโรค
อ่ะ
ตัวนี้ก็ได้แล้ว ตัวนี้แหละ
ตรงนี้ก็ได้ค่ะลุงลุงใส่ปุ๋ยตัวนี้ชุบ
ตัวนี้เหรอ ต้นเป็นโรคนั่น
ตรงไหนก็ได้ค่ะลุงเอาตามคุณลุงเลยชุบ
ไม่เป็นไร ตัวนี้แหละ
ตัวนี้เหรอ
ง่ายๆ ครับ
โดยมากไม่อยากจะ
ลุ้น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 
โดยมากไม่อยากจะควักดูหรอกเพราะว่ามันอะไรล่ะ
แค่เจาะดูนิดนิด เดี๋ยวก็คืน ว่าเห็นหัวแล้ว <laughs> ดินนิ่มดีเนาะลุงเนาะ
เวลานั่นแข็งปึ๊กเลยเนี่ย เอาที่หัวไม่ดีเนี่ย ไม่อยากจะเจาะมันหรอกรากมันเสีย
เห็นแล้วหนึ่งหัว
เห็นไหมเนี่ย เห็นไหม
หนึ่งหัวโอ้หัวใหญ่ไหมลุง
เห็นไหมเท่า ใหญ่ไหม
หัวใหญ่อยู่เหมือนกันเนาะ
ใหญ่ที่
ใหญ่ใช่ไหม
ใหญ่ที่
ใหญ่ <laughs> คุณลุงบอกว่าหัวใหญ่ดี
เห็นไหม
นั่นอีกหัวหนึ่ง
เห็นไหม เห็นไหม
อืมหัว
ดินก็ไม่แข็งนี่เนาะลุงเนาะ
ฮะ
ตัวนี้
ดินนิ่ม
ถ้าหน้านั้นหน้าแรงปึ๊กเลย
แต่ว่า
เฮ้ยงูเห็นไหมเนี่ย
อืม
โอ้ย ออกมาไหนวะ
กลับมาอีกแล้ว งูดินนะ
งูดิน
งูใช่ไหมไม่ใช่ไส้เดือนใช่ไหม
อืมใช่
<laughs>
โอ้พอแล้ว
ฮะ
พอแล้ว
เอาลองรอบๆดูก็อยากรู้ว่าเขาจะมีสักกี่หัว
เดี๋ยว
เนาะอยากรู้ จะมีหัวประมาณกี่หัว แต่นี้4 เดือน ลุงปลูกเดือน มีนา
จะกลางมีนาเนี่ย
กลางเดือนเอาสมมติว่ากลางเดือนมีนามาหากลางเดือนเมษาอย่างนี้เดือนหนึ่งนะลุงเนาะ
ประมาณ
มีนา เมษาพฤษภามิถุนากรกฎานี่แหละเข้าเดือนนี้4 เดือน แต่วันนี้เรามา12ถ้า12 13 14 15กว่ากลางเดือนก็ตีกลางเดือนไปเลยก็ได้ น่าจะได้4 เดือนพอดี
อืม
หมดแล้วตอนนี้ไม่ดกเลย
มีดอกแต่หัวใหญ่
มันดูตัวใหญ่
หนึ่งอันนี้หนึ่งกอละหนูเดี๋ยวคุณลุงหนูขอตรงนู้นอีกเอาขอดูอีกสักกอหนึ่ง
ลองดู ลองดู
ขอดีกอหนึ่งเดี๋ยวเรามาถมไปเลย เราอยากจะรู้ว่ามันจะเป็นแบบไหนนี่หนึ่งกอผ่านไป
งง
อย่างนี้ก็ไม่เป็นไรเนาะลุงเนาะ เราก็ถมไว้เหมือนเดิม อย่างนี้กระทบกระเทือนเขาไหมลุงถ้าเป็นอย่างนี้
รากมันก็ต้อง มันก็กว่าจะแตกรากใหม่ได้ กว่ามันสมบูรณ์ใหม่ได้ไงใช่ไหม
จ้ะ อ้าวเดี๋ยวเอาอีกสักกอหนึ่งอยากจะเจาะดูสักหน่อย
อยู่ นี่เนาะ
ไม่ได้เดินเข้าไปลึกเลยเอาแบบ หัวมุมเลย <laughs> ไม่ได้เดินไปไกล
ไม่ตอกได้ไง มันตอกด้วย ถ้ามันตอกหัวจะไม่สวยเขาว่านะ เพราะว่าถ้าไม่ตอกไม่ได้ไง เพราะว่า
อันนี้ลุงเสียบเลยใช่ไหมไม่ได้ตอกใช่ไหม
มันไถ มัน ถ้าเราไม่ตอกอ่ะมัน เสียบมันค้างก้อนขี้แต้ค้างเง่ามันไง ก็เลย
เห็นหัวแล้ว
โอ้นี่ดก
คุณลุงเหมือนอันนี้มันจะหัวถี่กว่าตัวโน้นเนาะ
น่าจะเป็น
หัวเขารอบดีอ่ะลุงตรงเนี้ย
นี่หัวรอบเห็นไหม
หัวเขาทีอ่ะลุง
นี่ที่เห็นไหม
กี่หัววะเนี่ย
อันนี้หัวห่างหน่อยก็จะใหญ่หน่อย เห็นไหม
<laughs> เหลืออย่างเดียวต่อไปจะใหญ่กับยาวลุงเนาะตอนนี้คือมันออกแล้ว
อุ้ยเนี่ยมันรากมันขาด
ออกลุ่มเลยอ่ะ
อันนี้ออกรอบเลย
สวยไหมลุงอย่างนี้สวยไหมเนี่ย
สวย
สวยเนาะลุงถูกใจไหมคะ
ถูกใจ
ถูกใจจอด หนึ่งกี่หัววะเนี่ยเท่าที่มองเห็น1 2 3 4 5 6 7 8เอาที่มองเห็นได้8หัวลุง แล้วลุงคิดว่าข้างล่างจะมีอีกปะ
นี่อีกที่ข้าง
เหรอ
ล่างอ่ะ
อ๋อซ้อนลงข้างล่างใช่ไหมลุง
ถ้าลงข้างล่างมีอีก นะ เนี่ยเห็นไหม
หัวทีดี ข้างล่างก็จะซ้อนลงไปอีกใช่ปะ
หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เนี่ย 7 8 9 10 10 หัวแล้วเนี่ย
อ๋อเท่าที่มองเห็น10 หัวเนาะ
1 2 4 5 6 7 8 9 10แล้วเนี่ย
อืม
เนี่ยนี่อีกแล้วเนี่ย11เห็นไหม
11 หัวแต่ข้างล่างก็
ข้างล่างอีกแล้ว
ช่างมันเถอะเนาะลุงเนาะ
มันก็ ถ้ามันดกแล้วหัวมันจะเล็กหน่อยไง
ค่ะ
อันนั้นมัน แค่ไม่กี่หัว
อืม
มันก็หัวใหญ่ใช่ไหม
ค่ะ
หัวมันเยอะมันก็เล็กหน่อย
อืม เดี๋ยวรอลุ้นอีก
เราลุ้นอีก
กี่เดือนคะคุณลุงที่จะถอนแบบถอน
นู่นแหละ มีนาเมษานู่นแหละ ช่วงนั้นแหละมีนาแหละ
อ๋อ มีนา ก็คือให้ผ่านปีนี้ไปแล้วก็มีนาปีหน้าเนาะลุงเนาะ
มีนาปีหน้า
อืม
เนี่ย
โอ้ยถึงตอนนั้นก็จะหัวใหญ่แล้วมั้งลุงเพราะว่าเท่านี้มันก็เริ่มใหญ่แล้วอ่ะ
โอ้ใหญ่แล้ว นี่มดอะไรวะเนี่ยนี่ลองดูตัวนี้ดิ
สามกอนี้กอที่สามแล้วลุงเนาะ กอนี้กอที่สาม เดี๋ยวเราลองดูว่าหลายๆกอเขาจะเหมือนกันเปล่าคุณลุงเจอหัวแล้ว
ปุ๊บโอ้โห
จะแวบ ลุงฉีดปุ๋ยน้ำกี่รอบคะ
สองรอบหรือสามรอบ
ปุ๋ยน้ำฉีดแค่2-3
ประมาณ
รอบเองเหรอ
ประมาณสามรอบเนี่ย
สามรอบเอง
เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เห็นไหม
สามรอบสามรอบ
เห็นไหม
สามรอบ 2-3 รอบนี่แต่มันได้อย่างนี้ก็โอยนะลุงเนาะโอ้ยอันนี้หัวสวยค่ะลุง หัวเรียงเหมือนนิ้วมือ
นะ
เรียงกันเหมือนนิ้วมือเลยเนาะ คนโทรมา สวัสดีจ้าเดี๋ยวทำวิดีโอกับลุงอยู่เดี๋ยวโทรกลับมาเดี๋ยวโทรกลับทำวิดีโอกับลุงแป๊บหนึ่งค่ะค่ะ คุณลุงแต่ละกอก็คล้ายๆกันเนาะลุงเนาะ หัวสวยหัวสวยขอแงะหน่อย
นี่หั วเล็กเว้ย นี่ ข้างล่างไม่มีเว้ย
อ๋ออุ้ยหัวมันเยอะๆก่อนดิเดี๋ยว
มัน
นานๆไปมันก็คงจะใหญ่ขึ้นมั้งลุง
ใหญ่ดิ
ต่อไปคงจะใหญ่
นี่คือหัวเนี่ย
เอาคุณลุงนับดิได้กี่หัวเนี่ย
หนึ่งหนึ่งสอง สาม
อืม
สี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบ 11หัว12หัว
12
11หัว
11 12แต่ข้างล่างลงไปข้างล่างไอ้แนวตรงไปอีกจะมีไหมลุงอย่างเงี้ย
มีดินี่
นี่เนาะแต่เรามองไม่เห็นกระทั่งมันเนาะลุงเนาะ
มีเนี่ย นี่นี่ไง 12เลยเนี่ย12หัว13หัวเนี่ยเห็นไหม
สาม
2หัวเนี่ย มันมองไม่เห็นอีกนะ
มองไม่เห็น
นี่ข้างหลังเนี่ยเห็นไหมนี่
คุณลุงที่มันออกหัวเอางี้10 11 12 13หัวเงี้ยลุงถือว่ามันออกเยอะไหม เยอะไหม
ก็
10 กว่าหัวหนูก็ว่าเยอะอยู่นะ
ใช่ ก็ใช่ มันก็ดีโขละ
ดีโขเนาะ
เออ มัน
ลุงคิดว่ามันจะเป็นกับปุ๋ยหรือเป็นกับมันหรือเป็นกับพันธุ์มันที่มันออกเยอะๆอย่างเงี้ย
อ๋อมันก็บางทีมันก็พันปุ๋ยด้วยอะไรด้วยผสมผสานกัน
พันธุ์ ปุ๋ยด้วย
พันดกมันก็ดก
พันธุ์นี้หัวจะเยอะอยู่แล้วเหรอ
เออ อันนี้
แต่ทีนี้ปุ๋ยเราก็จะให้มันหัวใหญ่หัวยาวนะ
เออ
แต่โดยส่วนใหญ่หนูเห็นเขาใส่ขี้ไก่มีอยู่ 3-4 หัว
ต้นนี้แน่นอน
เดี๋ยวไปดูกอโน้นกันค่ะ
รู้โคนใหญ่เห็นไหม นักโคนใหญ่แล้วแน่นอนเห็นไหม
เดี๋ยวมาดูกอนี้
เออ
โอ้ลุงใจดีลุงให้ดู4 กอเลย มา กอไหนกอนี้เหรอคะลุงอ้าว เดี๋ยว ลุงหนูหักใบมันออกอย่างนี้ได้ไหม
ได้
เนาะ ไม่เสียหายใช่ไหม
ต้นนี้ไม่รู้
ให้มันโล่งๆอะนะ
ขนาด
ว่าปะ
ใหญ่ขนาดไหนไม่รู้ เพราะมัน
4 กอ ผ่านไป3 กอก็หัว
ตอกลึกด้วยหัวนี่ มันตอกในหัวไม่ค่อยดี เขาว่านะ
เนอะ
แต่เราจำเป็นต้องตอกไง เพราะว่าตัวนั้น
คุณลุงหนูได้ยินเขามาว่าถ้าปลูกลึกไม่ดีหรือไม่ดีนะไม่ค่อยดีหรือเปล่า
ไม่ค่อยดีเขาว่านะ
ถ้าปลูกลึกเนาะใช่ปะ
เออ แต่เราไม่กลัวลึกก็ไม่เป็นไร นี่เห็นไหม
โอ้หัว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 ค่ะ
เห็นไหม เห็นไหม
ลุ้นลุ้นลุ้น
นี่อันนี้ลึกเนี่ยเห็นไหม
ลุงอย่างนี้หัวใหญ่ไหมหนูว่ามันใหญ่อยู่นะแค่4 เดือนเองอะ
นี่เห็นไหม
ถ้ามันเหลือเวลาอีก
นี่นะ
เหลือเวลาอีกกี่เดือนอีกถึงมีนาก็กี่เดือนวะกรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนา
เห็นไหม นี่ นี่เห็นไหม คร บของมันพอดี
เฮ้ยเหลืออีก 8 เดือนนะมันต้องใหญ่สิลุง
ใหญ่ดิ
ตอนนี้แค่4ตอนนี้เอาให้มันออกเยอะๆก่อน
เออ
แต่พอเวลาต่อไปเขาจะเริ่มใหญ่ไงใหญ่แล้วยาว
มันจะ
<laughs> เอาจริงไงลุง
เออเห็นไหม
แล้วก็จะยาวไปเรื่อยๆไงแล้วก็หัวใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นอย่างนี้เนาะ
เห็น ไหม เห็นไหม
มันออกรอบตัวเลยค่ะลุง หนูก็
นั้น
เด็ดเล่นไปเลย
เกษตรศาสตร์มีหลายพันธุ์ไง
สายพันธุ์
อันนี้เขาเรียกเกษตรศาสตร์พวงเพชรหรืออะไรเนี่ยพวงเพชรเนี่ย
อืม
เห็นไหม
เกษตรศาสตร์พงเพชร
ใช่ไหม
ค่ะ
มีเกษตรศาสตร์ อะไรอ่ะเกษตรศาสตร์ หลายอย่าง
หลายอย่าง เดี๋ยวเราลองนับหัวสิคะคุณลุงนี่ หัวทีหัวดกนะลุงเนี่ย ใช่ไหมเขาออกแน่นกันหมดเลยอ่ะ ข้างล่างก็น่าจะมีอย่างเนาะลุงเนาะลุงว่าปะ
นี่ข้างใต้นู่นนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะ
อืม
11ใช่ไหม
ค่ะ รอบตัวก็เป็น10ทั้งนั้นนะลุงเนาะจะ10
11 12คงอยู่ข้างในอีกนะ11 12ข้างใน
โอ้ถูกใจไหมลุงเนี่ยลุงถูกใจเปล่า
ตกใจเดี๋ยวต้องล้างท้อง ล้างให้มันโป่ง นี่ล้างไปแล้วนะเนี่ย เห็นไหมผม
ล้างท้องนี่คือเอาให้เกรียนๆอย่างนี้เหรอลุงเอาใบออกอย่างนี้ใช่ป่ะ
ไปออกเนี่ย
ใช่ไหมอ๋อ
อย่างเงี้ยเห็นไหมมันจะได้ลมจะได้เข้าสะดวก
อืม
ถ้าทำให้โป่งนี่ลงล้างได้แค่แถวเดียวสองแถวเอง
อืม
ตัดต้นทิ้งไว้เนี่ยเห็นไหมเนี่ยต้นนี้ปลูกได้แล้วเนี่ย
อืม เหรอ มันยังอ่อนอยู่เลยปลูกได้เหรอลุง
เนี่ย
เหรอ
ขนาดนี้ปลูกได้
เหรอ
เนี่ย ปลูกได้หมด
คุณลุงเดี๋ยวต่อไปนะหนูจะบอกหนูมีเคล็ดลับการปลูกให้ออกหัวทีตอนตัดต้นเดี๋ยวหนูมีเคล็ดลับ
เท่านี้นะ ขวนเหรอ
ดูหนูรู้จักเคล็ดลับมา แล้วรู้จักเคล็ดลับที่จะทำให้ออกหัวเยอะๆด้วย เดี๋ยวรอบหน้าหนูบอกลุง อ่ะเดี๋ยวคุณลุงเชิญทางนี้หน่อยค่ะอ้าว เอาคุณลุงเข้าร่มหน่อย เดี๋ยวสัมภาษณ์คุณลุงหน่อยนะคะน่าจะ <laughs> ถ่ายมาทั้งหมด4 กอเนาะคุณลุงเนาะ4 กอเป็นยังไงบ้างลุงประทับใจแบบไหนเล่าหน่อยค่ะลุง
ก็ประทับใจเพราะแบบมัน เห็นหัวแล้วไงก็มองดูก็ถือว่า ใช้ได้แล้วล่ะขนาดนี้ก็ภูมิใจแล้ว
ภูมิใจ สมมติว่า เอาอย่างนี้ลุงสมมติว่าถ้าลุงไม่ได้ใส่ตัวเนี้ย ถ้าก่อนหน้านี้ลงไปเลยที่ลุงเคยทำมาถ้าไม่ได้เกี่ยวกับปุ๋ยเรานะเอาตามที่ลุงเคยทำมา มันได้แบบนี้ปะ มันเป็นแบบนี้ไหม
ก็ไม่ค่อยได้อย่างนี้เท่าไหร่หรอก
ไม่ค่อยได้เนาะแต่ก็คือใส่ปุ๋ยแหละใส่โน่นใส่นี่เนาะ
เออ เออ
ลุงก็ชอบบำรุงอยู่แล้วแต่มันก็ไม่ได้อย่างนี้เนาะ ตอนนี้ลุงมาใส่ปุ๋ยของบริษัท636 25 กิโล
สัก 88
ราคาหลักร้อย <laughs> คุณภาพหลักหมื่นหัวออกมาคุณภาพหลักหมื่น <laughs> เนาะแต่ลุงก็ หัวก็ออกรอบตัวเลยเนาะลุงเนาะเหมือนนิ้วมือเราเลยเนาะ ลุงถูกใจไหม
ถูกใจ
แล้วระดับหัวขึ้นมาก็ประมาณสัก มันก็เท่าเกือบลองไข่ไก่หน่อยหนึ่งแล้วนะลุงนะว่าปะ
อ่า
ใหญ่กว่าหัวนิ้วโป้เรา2 นิ้วเท่ารวมกันนะเนาะลุงว่าถ้าเท่านี้4 เดือนถ้ามันหัวเท่านี้ลุงว่าหัวใหญ่ปะ
ของใหญ่
หัวใหญ่แล้วถูกเอางี้ถ้าไม่ได้ใส่ปุ๋ยตัวนี้สมมติว่าลุงเคยใส่ตัวอื่นมาที่ผ่านๆมานะ ตั้งแต่ที่ลุงยังไม่เคยรู้จักปุ๋ยตัวนี้เนาะ ถ้าเป็นปุ๋ยตัวอื่นนะหัวมันจะเท่านี้ปะ
มันก็เท่านี้ก็มีเป็นบางปี
บางปี
อ่า บางปี
เป็นแค่บางปี
เป็นบางปี
บางปีก็ไม่เท่า
ที่ใส่ถ้าใส่ดีๆนะ
อืม
อ่า
อืม
มันก็เท่านี้เหมือนกัน
เท่านี้เหมือนกัน
อ่า
แต่อันเนี้ย มาใส่ตัวนี้
เออแล้ว
แล้ว
ปีนั้นเอาตะมีมาปลูกแต่ตอนนั้น
อืม
มัน ไอ้คูต้าร่องมันติดกัน
อืม
แล้วเราก็ปลูกห่าง60 60ใช่ไหม
อ่า อืม
60 70ใช่ไหม
อืม
ปีนั้นใส่ปุ๋ย ไอ้ไอ้ ไอ้อะไรจำไม่ได้แล้วมันหลายปีแล้ว
อืม อืม
ไร่ละ4 ตันแล้ว เนี่ยสองล็อกเนี่ย
อืม สองล็อกก็เวลาที่มันจะได้ดีก็จะเกี่ยวกับอากาศสิ่งแวดล้อมอะไรต่างๆด้วย
ทางนู้นไม่ยังไม่ได้ทำนะเออ เออเออเออใช่
เนาะ
เมื่อก่อนมันอากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่เอย
อืม
อากาศมันดีไงสมัยก่อนเดี๋ยวนี้อากาศมัน
สมัยก่อนอากาศดี แต่มาหลังๆนี่อากาศไม่ค่อยดี
มาตอน หลังๆอะอากาศไม่ค่อยดีแล้วก็แย่
อืม อืม แล้วพอได้ปุ๋ยตัวนี้มาช่วย
อ่า
ก็น่าจะดีขึ้นมาได้นะลุง ก็เดี๋ยว
ก็อยู่กับ
ภาพรวมก็ถือว่าลุงก็ประทับใจเนาะ
อ่า
ประทับใจ ประทับใจกับคุณภาพปุ๋ยหัวมันออก แล้วก็ออกถี่นะลุงเนาะ เดี๋ยวพอรอบต่อไปเดี๋ยวเรามาดู ตอนถอนหัว เพราะตอนนี้มันออกเยอะแล้วล่ะ
อ่า
กอหนึ่งเนี่ย ถ้าเราไปดูสี่กอ สี่ต้นแล้ว ก็ต้นหนึ่งก็เกิน10ทุกกอเลยเนาะ
อ่า
เกิน10อะ10บ้าง11 12บ้างเนาะ แต่ว่าข้างล่างอีกเรามองไม่เห็นก็ช่างมัน แต่เอาเป็นว่า10ขึ้นแล้วกัน
มี ก็มีอยู่อันเดียวมีอยู่ต้นเดียวต้นแรกอะไม่ดกแต่หัวใหญ่ใช่ไหม
ต้นแรกไม่ดก หัวมุมเลยเราถ่ายมีแต่หัวมุมไว้ลุงเนาะ
อ่า โอ้ โห
ขี้เกียจเดินเข้าไปลึกเอาหัวมุมอย่างเดียว
เออหัวมุม ส่วนมากจะเอาหัวมุมนี่มันจะใหญ่กว่านะ
ค่ะ เหรอ
มันจะได้อากาศเยอะนะ
อ๋อได้อากาศ อ๋อมันจะโป่ง
หัวมุมเนี่ยมันจะโป่ง
อ๋อ ก็เดี๋ยวอีกสัก8 เดือน 8 เดือนเรามาถ่ายอีกทีหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวคุณลุงทิ้งท้ายท่านผู้ชมหน่อยค่ะ ว่าบางคนยังไม่เคยรู้จักปุ๋ยเรา โอ้กระสอบอยู่โน่นไม่เป็นไร อ่ะ เดี๋ยวบางคนยังไม่เคยรู้จักปุ๋ยเราลุงแนะนำเพิ่มนิดหนึ่ง อ่ะเดี๋ยวเราไปตรงโน้นดีกว่า เราใส่ปุ๋ยตัวนี้นะเขาจะได้รู้จักมัน ครับ อ่ะเดี๋ยวกล้องไปถ่ายไปตรงนี้ก็ได้เนาะเราจะได้ คุณลุงใส่ปุ๋ยตัวนี้ เดี๋ยวคุณลุงฝากทิ้งท้ายหน่อยเผื่อท่านผู้ชมที่ ยังไม่เคยเห็นปุ๋ยเราจะได้รู้จักเนาะเอาฝากความมั่นใจเพิ่มหน่อยค่ะคุณลุง ให้กับคนที่ยังไม่เคยใช้ มั่นใจกับลุงหน่อย เอาแนะนำท่านผู้ชมหน่อยลุง
เอาแนะนำท่าน ชาวไร่ชาวสวนมันหรือสวน อะไรก็ได้แล้วแต่ ลองทดลองมาใช้ปุ๋ยเคมี ของบริษัท
อินทรีย์เคมี
NC เคมี S88 ใช่ไหมบริษัทเขาใช่ไหม
ใช่ใช่
636
อืม
ทดลองดู
อืม
ผมทดลองมาแล้ว2 ปี
อืม
ถือว่าใช้ได้ ดีกว่าทุกปีทุกปีที่ก่อนทำมา
อืม ถูกใจ
ชาวไร่ชาวนาแล้ว อะไรก็ได้
แต่ลุงใส่ได้ทุกพืช
ชาวนาก็ได้หมด ข้าว ข้าว ข้าวโพดได้หมด
อืม
ยิงข้าวโพดก็ยังดี
อืม ค่ะ
มันข้าวก็ดี
อืม
ได้หมด
อืม ได้หมดแต่ปีนี้ลุงใส่กับ มันสำปะหลังก่อน
ตัดมันสำปะหลังเพราะว่าอาชีพทำมันสำปะหลัง
แล้วก็งาม ค่ะ ขอบคุณมากค่ะคุณลุงนะขอบคุณท่านผู้ชมด้วยเดี๋ยวติดตามอีก8
ครับขอบคุณครับ ครับ
เดือนนะขอบคุณนะคะ
ครับ